สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชิดสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะแม่เกียงมาบุกบ้านพี่ชิดจิตอาสาที่เคยช่วยแมวนะชื่อสามสีนะคะ ที่บ้านแม่เกียงนะ พอดีมี FC ท่านหนึ่งนะคะท่านอุดหนุนเสื้อแม่เกียงนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ไปมอบให้จิตอาสาที เพราะว่าจิตอาสาเคยช่วยแม่มา2 ครั้งแล้วนะคะแม่เกียงขอมอบเสื้อตัวนี้แต่แม่เกียงก็ขอบคุณ FC ท่านนี้นะคะ ที่เมตตา
ขอบคุณนะครับฝากเสื้อมาให้
อุดหนุนเสื้อและฝากเสื้อให้กับพี่ชิดนะคะ จิตอาสา
ครับผมขอบคุณครับ
นะคะพี่ชิดค่ะมอบเสื้อนะคะพี่ชิดใส่ได้ไหม
อ๋อน่าจะได้สวยครับสวยขอบคุณนะครับ
น่าจะได้เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ชิดขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ
นี่ใส่พอดีเลยนะคะ ใส่ XL นะคะ ให้พี่ชิดนะพี่ชิดหันหลังดูทีว่าเป็นยังไงเสื้อเห็นไหมสวยโอเคหันหน้ามาค่ะ นี่นายแบบของเรานะคะพี่ชิดจิตอาสาผู้ใหญ่ใจดีที่ไปช่วยแมวตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชิด สวัสดีค่ะแม่เอาเสื้อตัวที่2มาให้คนที่ช่วยปังปอนอีกคนนึงนะคะ ที่ FC ซื้อเสื้อแม่ไว้บอกว่าให้มาให้คนที่ช่วยเหลือปังปอนนะคะ เดี๋ยวแม่จะเรียกเขานะเขาอยู่ในบ้านเดี๋ยวแม่จะเรียกเขานะคะพี่อ้อม เร็วเอาเสื้อมาฝากเสื้อมาฝากพี่อ้อมนะคะ เสื้อมาฝากพี่อ้อม มี FC ซื้อมานะคะอุดหนุนแม่แล้วก็บอกว่าให้มาให้กับคนที่ช่วยปังปอนนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่อ้อมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่อ้อมโอ้ยมีแมวนี่กระต่ายด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลาเต้
ชื่อลาเต้เนาะน่ารักมากเลยลาเต้สุดหล่อเลยเหรอลูก
อืม
นี่นะคะนำเสื้อมาให้พี่อ้อมนะคะ นี่สวยเลยอย่างหล่อเลยปังปอนเลยนะ นี่มอบเสื้อนะให้พี่อ้อมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ที่อุดหนุนเสื้อแม่แล้วก็เอามาให้กับพี่อ้อมนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่สวยไหมเสื้อปังปอนสวยไหมคะนี่พี่อ้อมน่ะพอรู้ว่าปังปอนติดอยู่หลังบ้านน่ะ พี่อ้อมรีบเข้าไปช่วยเลยนะคะ รีบเข้าไปหาบันไดหาอะไรไปปีนถอดบันเกตถอดอะไรนะพี่อ้อม
มันจะมีบานเกล็ดแล้วก็มุ้งลวด
มุ้ง
อ่า
ลวดนะคะ พี่อ้อมถอดเองเลย ถอดเองประกอบเองเลย เพื่อจะช่วยปังปอนนะคะเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมมากๆเสื้อใส่พอดีเลยนะพี่อ้อมเนาะสวยเนาะ
<laughs> พอดีค่ะพอดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พอดีค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ นำเสื้อมาให้แม่นำเสื้อมาให้พี่อ้อมนะคะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้มาบ้านหลังที่3แล้วนะคะ พี่หนึ่งนี่เป็น FC แม่มานานมากเลยนะคะ เป็น FC แม่มานานเลยนะ แล้วก็ มาตามหาแม่จนเจอเพราะอยู่แถวนี้บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ พอเขารู้ข่าวว่าปังปอนหายไปนะคะ พี่หนึ่งรีบเข้าไปหาที่บ้านเลย ไปตามหาปังปอน อันนี้แม่ก็มอบเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ให้กับพี่หนึ่งนะคะ พี่หนึ่งขอบคุณมากนะคะ
จ้า
พี่หนึ่งพี่หนึ่งลองใส่ดูไหม
ใส่ใส่ใส่
ใส่ดูไหมโอเคใส่ดูนะ
ใส่
พี่หนึ่งเป็น FC แม่มานานเลยนะคะ
ต้องใส่
นี่ พอรู้ว่าแม่อยู่ที่นั่นรีบไปหาเด็กๆบ่อยเลยทีนี้ นี่เห็นไหม ผ้าดีมากเลยนะพี่หนึ่งนะ
ผ้าดีผ้าดีผ้าหนา
ผ้าดีมากนี่
นี่เป็นไงเป็นไง
เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ